Spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .ห้า ที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็มาเรียนกับครูฮันนานอีกครั้งหนึ่งคาบที่แล้วครูก็ได้สอนเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญของเรื่อง นักเรียนจับประเด็นสำคัญของเรื่องได้แล้วใช่ไหมคะ นักเรียนของครูเก่งมากเลยค่ะ คาบนี้ครูก็จะสอนต่อเนื่องจากคาบที่แล้วนั่นคือการอ่านร้อยแก้ว นักเรียนมาเรียนรู้กันเลยค่ะ
การอ่านร้อยแก้วและมารยาทในการอ่าน สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการอ่านร้อยแก้วและมารยาทในการอ่านกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มเรียนรู้เรื่องการอ่านร้อยแก้วกันก่อนดีกว่าครับ การอ่านร้อยแก้วหมายถึงการอ่านข้อเขียนที่นำคำมาเรียบเรียงเป็นข้อความหรือเรื่องราว ซึ่งมีแบบต่างๆ เช่น พรรณนา อธิบาย คำสั่ง ข้อแนะนำ เป็นต้น ต่อไปเรามาดูข้อปฏิบัติในการอ่านร้อยแก้วกันบ้างดีกว่าครับ การอ่านร้อยแก้วอ่านได้ทั้งอ่านออกเสียงและอ่านในใจนะ มีข้อควรปฏิบัติดังนี้ครับ หนึ่ง อ่านคำให้ถูกต้องตามอักขระวิธี เช่นคำประสม คำควบกล้ำ อักษรนำ คำพ้อง คำที่มีรอหัน สอง อ่านออกเสียงพยัญชนะให้ชัดเจน โดยเฉพาะคำที่มีรอเรือ ลอลิง และคำควบกล้ำ สาม อ่านคล่องไม่ติดตะกุกตะกักหรือหยุดชะงัก โดยพยายามใช้วิธีกวาดสายตาล่วงหน้าไปก่อน และอ่านออกเสียงตามหลัง สี่ เว้นจังหวะวรรคตอนให้ถูกต้อง รู้จักเน้นคำเพื่อไม่ให้เข้าใจความหมายผิดไป ห้า อ่านออกเสียงแบบพูด บางครั้งอาจต้องใช้น้ำเสียงและแสดงอารมณ์ตามเนื้อเรื่อง หก เน้นท่าทางในการอ่าน อ่านออกเสียงให้ถูกต้อง เช่น การจับหนังสือ ระยะการวางหนังสือห่างจากสายตา ท่ายืน การมองผู้ฟัง เป็นต้น เจ็ด เข้าใจความหมายของข้อความที่อ่าน โดยจับใจความสำคัญ สรุปความอธิบายรายละเอียด หรือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อความที่อ่าน เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ถึงข้อปฏิบัติในการอ่านร้อยแก้วกันไปแล้ว ต่อไปเรามารู้จักกับปัจจัยสำคัญของการอ่านร้อยแก้วกันบ้างดีกว่าครับ ปัจจัยสำคัญของการอ่านร้อยแก้วมีดังต่อไปนี้ เริ่มจาก ความเข้าใจสาระของบทอ่าน ก่อนจะอ่านให้ผู้อื่นฟัง เราต้องอ่านข้อความนั้นให้เข้าใจเนื้อหาถ่องแท้เสียก่อน เพื่อจะได้ปรับน้ำเสียงและกิริยาอาการให้สอดคล้องกับบทอ่าน และสามารถออกเสียงคำทุกคำให้ถูกต้องชัดเจน ปัจจัยสำคัญข้อต่อไปคือ ความพร้อมทางร่างกายและจิตใจ ผู้ที่สามารถอ่านได้น่าฟังจะต้องเป็นผู้ที่มีสุขภาพดี คือไม่เหน็ดเหนื่อยไม่อิดโรย ไม่ว้าวุ่นสับสนหรือตื่นเต้นจนเกินไป
ข้อแนะนำที่ทำให้การอ่านไม่ว้าวุ่น สับสน หรือตื่นเต้นมีดังนี้ การอ่านชื่อเฉพาะหรือถ้อยคำที่แปลกหูต้องอ่านช้าๆ และชัดถ้อยชัดคำ ฝึกอ่านออกเสียงคำที่ออกเสียงยากไว้ก่อน ทำเครื่องหมายเพื่อช่วยในการอ่านเว้นวรรคตอนให้ถูกต้อง ถ้าต้นฉบับที่อ่านเป็นลายมือเขียนของผู้อ่านเองต้องเขียนตัวโต ชัดเจน และเป็นระเบียบเพื่อให้อ่านง่าย ปัจจัยสำคัญข้อต่อไปคือ
การใช้เสียงให้มีประสิทธิภาพควรคำนึงถึงอัตราเร็ว ความดัง ระดับเสียงสูงต่ำ และคุณภาพของเสียงดังนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคุณภาพของเสียงประกอบด้วยอะไรบ้าง คุณภาพของเสียงประกอบด้วย อัตราเร็วในการเปล่งเสียง การอ่านช้าหรือเร็วนั้นขึ้นอยู่กับเนื้อหาของบทอ่าน เรื่องที่เข้าใจง่ายอาจอ่านให้เร็วกว่าเรื่องที่เข้าใจยาก ความดังในการเปล่งเสียงขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ฟังและสถานที่เป็นสำคัญ ข้อสำคัญไม่ต้องตะโกน นอกจากนี้ควรเน้นเสียงหรือบังคับความดังของเสียงให้สอดคล้องกับความหมาย และความรู้สึกที่มีอยู่ในบทอ่านด้วย ระดับความสูงต่ำของเสียงควรปรับระดับเสียงให้สอดคล้องกับความหมายของข้อความ ถ้าใช้ระดับเสียงเดียวกันตลอด เช่น เสียงสูงตลอด ผู้ฟังจะรู้สึกเหนื่อย เสียงต่ำตลอด ผู้ฟังจะรู้สึกเบื่อหน่าย ง่วงนอน
และสุดท้ายคือ คุณภาพของเสียง แต่ละคนมีคุณภาพเสียงต่างกัน ตามปกติคุณภาพของเสียงขึ้นอยู่กับอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการเปล่งเสียงและอารมณ์ เช่น โกรธ เศร้า เสียงอาจสั่นพร่าแปลกไปจากเดิม การปรับปรุงคุณภาพของเสียง จึงต้องพยายามถนอมและรักษาอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการเปล่งเสียงให้มีสุขภาพดีและต้องรักษาสุขภาพจิตให้ดีด้วย
นักเรียนครับ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องมารยาทในการอ่านกันต่อเลยนะครับ มารยาทในการอ่านมีดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ไม่อ่านเสียงดังรบกวนผู้อื่น ข้อสอง ไม่เล่นกันในขณะที่อ่าน ข้อสาม วางท่าทางที่ถูกต้อง เหมาะสมขณะอ่าน ข้อสี่ ไม่ทำลายหนังสือหรือทำหนังสือชำรุด ข้อห้า ไม่ควรแย่งหนังสือหรือชะโงกหน้าไปยังหนังสือขณะที่ผู้อื่นกำลังอ่านอยู่ นักเรียนรู้ไหมครับว่าการเสริมสร้างลักษณะนิสัยรักการอ่านสามารถทำได้อย่างไร ในนักเรียนคนใดช่วยครูบอกได้บ้างครับ ผมครับครู การเสริมสร้างลักษณะนิสัยรักการอ่านสามารถทำได้ดังนี้ครับ เริ่มจากรักการอ่าน โดยให้เราสร้างความรู้สึกว่าหนังสือเป็นเพื่อนที่ดีมีคุณค่า หากได้อ่านย่อมทวีประโยชน์ต่อตนเอง ผู้ที่รักการอ่านมักจะประสบความสำเร็จในชีวิตครับ ผมขอตอบครับครู การสร้างนิสัยใฝ่รู้ให้มีความกระตือรือร้นที่จะแสวงหาความรู้อยู่เสมอ ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน เพราะความรู้ดังกล่าวจะช่วยเสริมสร้างให้เราเป็นคนรอบรู้ครับ
หนูขอตอบค่ะครู การเตรียมความพร้อม คือควรเตรียมความพร้อมของตนเองว่ามีมากน้อยเพียงใด ความพร้อมดังกล่าวนี้ได้แก่ ความพร้อมทางกาย คือสุขภาพดี ไม่มีปัญหาด้านสายตา ความพร้อมทางใจ คือมีเหตุผลแน่ชัดว่าอ่านสารนี้เพื่ออะไร เพื่อความรู้ เพื่อสอบ หรือเหตุผลอื่นๆ จากนั้นจึงอ่านอย่างมีสมาธิและปราศจากความกังวลใดๆ ความพร้อมทางสภาพแวดล้อม คือเลือกสถานที่ในการอ่านที่เหมาะสม บรรยากาศดี มีแสงสว่างเพียงพอ
ผมขอตอบครับครู การจัดสรรเวลาในการศึกษาค้นคว้า คือมีการแบ่งเวลาสำหรับศึกษาค้นคว้าและพัฒนาตนเอง ควรกำหนดเวลาสำหรับอ่านหนังสือ และทบทวนบทเรียน ฝึกจนเคยชินเป็นนิสัยครับ
หนูขอตอบค่ะครู และสุดท้ายของการเสริมสร้างลักษณะนิสัยรักการอ่าน ก็คือการนำความรู้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยการนำความรู้ที่เราได้จากการศึกษาค้นคว้า มาใช้ให้เกิดประโยชน์ทั้งในการเรียนและในชีวิตประจำวัน เพราะยิ่งนำความรู้มาใช้มากเพียงใด ก็จะกระตุ้นให้เกิดความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมมากขึ้นในภายหลังค่ะ
นักเรียนรู้ไหมครับว่าการฝึกนิสัยรักการอ่านจะช่วยให้นักเรียนเป็นนักอ่านที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ดังนั้นนักเรียนจึงควรเริ่มต้นฝึกฝนโดยไม่ท้อถอยด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกับครูได้ใหม่ สวัสดีครับ
นักเรียนเรียนรู้เสร็จแล้ว ครูก็มีกิจกรรมดีๆให้นักเรียนทำกันนะคะ นักเรียนเตรียมสมุดภาษาไทยหนึ่งเล่ม เขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อย นักเรียนเลือกนิทานอีสปสั้นๆหนึ่งเรื่อง เขียนลงสมุด ลายมือสวยๆ นักเรียนเลือกนิทานเรื่องไหนก็ได้ที่นักเรียนชอบอ่านมากที่สุดหนึ่งเรื่องนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้ว นักเรียนอ่านนิทานที่นักเรียนเขียนนั้น ส่งให้คุณครูโดยการอัดคลิปส่งมาในไลน์กลุ่มชั้นป ห้า นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การอ่านไม่ยากสำหรับนักเรียนเลยใช่ไหมคะ แค่นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ นักเรียนก็สามารถอ่านคล่องเขียนคล่องได้ไม่ยากเลยค่ะ สุดท้ายนี้ครูก็ฝากให้นักเรียนดูแลตัวเองในช่วงที่มีโรคระบาด หมั่นล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะคะ ด้วยความเป็นห่วง และอย่าลืมทบทวนบทเรียนเพิ่มเติมกันด้วยนะคะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยอะไร นักเรียนสามารถที่จะถามในไลน์กลุ่มป ห้า ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ